สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆพักของหวานมาทำของคาวกันบ้างค่ะ กับเมนูห่อหมกเจค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรามาทำกระทงกันก่อนค่ะ เราใช้ใบตองนะคะ ฉีกตามภาพเลยค่ะ เวลาฉีกนะคะ ขนาดจะเท่ากับตัวปากถ้วยที่เราจะใช้ในการเป็นแบบในการตัดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปากถ้วยวางตามภาพค่ะ แล้วก็กรีดใบตองตาม ขนาดของปากถ้วยที่เราวางเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกรีดเสร็จแล้วก็จะได้ใบตองนะคะ เป็นรูปกลมๆตามไซส์ของปากถ้วยเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บกระทงกันค่ะ เราใช้ใบตองนะคะ ประกบกันเนาะ แล้วก็ให้เขาหันสลับด้านกันนะคะ ค่ะ ตาม ตรงแล้วก็ทางด้านขวางเนาะ หลังจากนั้นเราก็พับค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใช้แม็กนะคะ หรือว่าจะใช้เข็มกลัดก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาจับจีบนะคะ ฝั่งตรงข้ามกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จีบ เราก็ใช้แม็กนะคะ เราจะแม็กลักษณะตามภาพนะคะ ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ เราก็ฝั่งตรงข้ามเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็แม็กนะคะ เราก็จะได้กระทงใบตองแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกัน เราใช้เห็ดออรินจิหั่นนะคะ ตามภาพเลยค่ะ ไม่ได้บอกอัตราส่วนนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ สำหรับผักนี่คือเพื่อนๆใส่ได้ตามชอบนะคะ สามารถปรับได้เนาะ แล้วก็เต้าหู้ค่ะ วันนี้เอใช้เป็นเต้าหู้แบบนิ่มเนาะ เป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโหระพาค่ะ แล้วก็เป็นกะหล่ำปลีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีพริกแกงเจค่ะ เพื่อนๆจะซื้อแบบสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้ อันนี้เอซื้อสำเร็จรูปมานะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นพริกแห้งก็ได้ ตำกับ ตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่าเนาะ แล้วก็ผิวของมะกรูดนะคะ โขลกให้ละเอียด แล้วก็ใส่กะปิเจเนาะ ก็จะได้ตามภาพค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นพริกแดงนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ค่ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ เอใช้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่าเป็นกะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ อันนี้เอใช้ 1 กล่องเนาะ ค่ะ เราก็ เทกะทิใส่กะละมังเลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนนี้ไม่ได้ลงให้นะคะ เพื่อนๆเพราะว่าอันนี้ชั่งตวงวัดตามชอบเลยค่ะ ค่ะ เราใส่กะทิลงไปแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปนะคะ อันนี้พริกแกงก็แล้วแต่ว่าเราชอบเผ็ดหรือว่าไม่เผ็ดนะคะ ค่ะ เราก็คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้พริกแกงขนาดที่ใช้น่าจะอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเห็ดนางฟ้าก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ค่ะ เราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ แป้งอันนี้นี่คือเราจะปรุงรสก่อนแล้วใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ค่ะ เราก็คนให้แป้งแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเขาเข้ากันดีไม่ให้แป้งเขาเกาะเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสจะใช้ผงปรุงรสเจนะคะ เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมเนาะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ปรุงรสตามชอบนะคะ ค่ะ เวลาปรุงรสนะคะ เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นผงปรุงรสก่อนก็ได้แล้วชิมเนาะ ค่อยใส่ซีอิ๊วขาว เพราะเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ หลังจากใส่เต้าหู้ก็ค่อยๆคนแล้วค่ะ เดี๋ยวเต้าหู้เราเละเนาะ ค่ะ แล้วเราก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ มาดูในส่วนของกะทิที่จะโรยหน้านะคะ เราใช้กะทินะคะ ประมาณครึ่งกล่องค่ะ ใส่ลงในหม้อตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ ใช้ประมาณเกือบๆ1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ให้แป้งเขาละลายก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนค่ะ ค่ะ เราก็คนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ จนกะทิเขาข้นเลยค่ะ ค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แป๊บเดียวค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเขาข้นแบบนี้แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เราก็พักเขาไว้ อันนี้จะใช้โรยหน้านะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของห่อหมกค่ะ เรานำผักนะคะ กะหล่ำปีแล้วก็โหระพาใส่ไปที่ก้นกระทงเลยค่ะ อันนี้ผักใส่ได้ตามชอบนะคะ จะใส่เป็นผักแบบอื่นก็ได้ ผักกาดขาวก็ได้ ใส่เป็นใบยอก็ได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่โหระพาลงไปค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตักตัวห่อหมกของเราค่ะ เห็ดและเครื่องต่างๆเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ นึ่งรอบแรกประมาณ 15 นาทีค่ะ ค่ะ พอครบ 15 นาทีแล้วเราเปิดฝาขึ้นมานะคะ แล้วเราก็นำกะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นี้มาโรยหน้าค่ะ เพื่อเพิ่มความน่ากินให้กับห่อหมกของเรานะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะที่เราซอยไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยพริกแดงค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราปิดฝานะคะนึ่งต่ออีกประมาณ10นาทีหรือจนกว่า ห่อหมกของเราจะสุกนะคะแล้วแต่เตาแต่ละบ้านเนาะแค่นี้เองค่ะก็ได้แล้วห่อหมกสูตรเจนะคะวันนี้ทำได้ง่ายๆเลยค่ะก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะอีกหนึ่งเมนูค่ะวันนี้พักขนมหวานมาทำเป็นของคาวก่อนเนาะค่ะก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจ Facebook Krua Maenai นะคะหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ